ส้มตำ ข้าวแบบ ข้าวราดอะค่ะเพื่อนๆ ราคาร้อยร้อยกว่าบาทนะคะ บาร์บีคิวห้าฟรีหนึ่ง โอ้มีจระเข้ด้วยอะ ไม้ละหนึ่งร้อยบาท เสื้อผ้านะคะ กระเป๋าเพียบเลย รองเท้านะคะ นี่ กระเป๋าเดินทางก็มี ท่านไหนอยากดูตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ลอยๆขึ้นมานะคะ ตลาดเช้าก็ ของกินเยอะ น่ากินมาก คนละแบบ คนละแบบเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกผัดไทยอะไรพวกนี้ ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะคะ ติดราคาค่ะ เนี่ยข้าวผัดนะคะ ก็ราคานี้ร้อย ร้อยห้าสิบ หมูปิ้งไม้ละยี่สิบบาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ริทอยู่ที่ BTS ศาลาแดงค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเดินเล่นถนนสีลมกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะคะ เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะคะ ฝั่งธนิยะค่ะเพื่อนๆ ไปเดินเล่น Patpong กันดีไหม วันนี้ที่ริทมาเดินนะคะ ก็คือวันที่ สี่ นะคะ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ อ่า เอาบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ <laughs> นาฬิกาบอกว่าเดินเยอะไปแล้วนะคะ วันนี้ กี่โมงแล้ว <laughs> มันขึ้นเตือนแล้วค่ะ หมื่นเก้าแล้วนะคะ เอ่อ หกโมงค่ะเพื่อนๆ คือถ้าเดินเยอะกว่า หมื่นเก้าพัน เนี่ย เดี๋ยวขาจะเจ็บนะคะ ก็เลยตั้งเอาไว้แค่ หมื่นเก้าพัน เซฟค่ะ จริงๆลิเดินได้เยอะกว่านั้น โอ้ สวยจังเลย ตรงนี้เป็นใจกลางเมืองนะคะ ของกินก็จะเยอะมาก แถวในซอยวันนั้นพาเพื่อนๆเข้าไป สาราแดง อ่า ถนนคอนแวนต์ค่ะเพื่อนๆ ถนนคอนแวนต์ตอนกลางคืนก็ของกินเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ตรงนี้เป็นธนิยะนะคะ เนี่ยเดินเข้าไปก็จะมีผับนะคะ มีร้านอาหาร ดองกิค่ะเพื่อนๆ ถ้าหลงเข้าไปนี่เหมือนอยู่ในเขาวงกตเลยค่ะเพื่อนๆนะ จะงงงวยอยู่กับของกินของเขานะ แสงสวย วันนั้นพาเพื่อนๆเดินเข้าไปตอนกลางคืนนะคะ ไปถนนคอนแวนต์นะคะ ของกินเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าจะไม่ไม่เยอะถึงสุดซอยหรอก ก็จะประมาณครึ่งครึ่งซอยนะคะ เห็นเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้จะมีสองฝั่งเลย ตอนนี้จะเหลือฝั่งอ่าฝั่งทางขวามือนะคะ ถ้าถ้าเดินเข้าไป ของขายค่ะริเดินเร็วไปไหม หกโมงนี่แสงกำลังสวยเลยนะคะ วันนี้อยู่ตามแนว บี ที เอส ทั้งวันเลย <laughs> ตอนช่วงประมาณสักเที่ยงนะคะ อยู่ที่ เจ เจ Mall ค่ะ ก็มีงานอัตลักษณ์วิถีนะคะ สินค้าสินค้า โอท็อป เพื่อนๆ โอท็อป จากภาคเหนือตอนล่างอ่ะ สี่ห้าจังหวัดนะคะ ก็มาออกงาน เพื่อนๆท่านไหนอยู่ใกล้กับสวนจตุจักร เจ เจ Mall ก็ อ่าไปอุดหนุนสินค้าไทยกันได้นะคะ งานจัดถึงวันที่เอ่อแปดค่ะเพื่อนๆแปดกันยายนนะคะ ที่ เจ เจ Mall ชั้นหนึ่ง นี่ ผับ ตอนวัยรุ่นก็เคยมาอยู่เหมือนกันค่ะ สีลมซอยสี่นี่วัยรุ่นครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะต้องเคยผ่านนะคะ เคยมาบ้าง <laughs> ก่อนจะนิ่งเราก็ซิ่งมาก่อนนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝนไม่ตกค่ะกรุงเทพ หรือว่าที่ไหนมีตกไหมคะที่กรุงเทพ แต่ตั้งแต่ลิฟไปเนี่ยลิฟไปซีคอนมานะคะ ไป เพลินจิตมาไปหลายที่ค่ะ แนวแนวรถไฟฟ้านะคะ สีเหลืองมั่งสี สีเขียวมั่งนะคะ ไม่เจอฝนนะคะ ยังไม่เจอฝนเลย ตรงนี้ถนน Patpong ค่ะ จะเป็น เป็นตลาดอะนะคะ ตลาดตอนเย็น ตลาดตอนเย็นก็จะบรรยากาศคนละแบบกับตลาดตอนเช้านะคะ ถ้าตลาดตอนเช้านี่ก็จะจะเป็นของกินแบบ เอ่อออฟฟิศนะคะ คนทำงานกินเอ่อขายสักประมาณเก้าโมงสิบโมงก็ก็จะวายนะคะนี่ตอนเย็นเขาก็เริ่มตั้งแล้วเข้าไปเดินเล่นกัน เนี่ยมีของฝากนะคะนักท่องเที่ยว เป็นจุดเช็คอินนะคะ Night Market นะคะ Patpong Night Market ของกินตอนเช้าก็อร่อยเยอะนะคะแม่ค้าเขาก็จะสลับกันมาขายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเดินไปทะลุถนนสุรวงศ์นะคะ ถนนสุรวงศ์ถ้าทะลุแล้วเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะกรุงเทพคริสเตียนจริงๆแล้วเราเราเดินตรงไปก็ได้นะคะเข้าได้สองทาง ผลไม้นะคะพวกน้ำปั่นพวกอะไรเยอะนะ เข้าทางนี้บ้าง ทุเรียน บาร์บีคิวค่ะ ไม้ละหนึ่งร้อยนะคะตรงนี้จะเป็นของขายแบบราคานักนักท่องเที่ยวอะค่ะ มีที่นั่งกินด้วย มีพวกน้ำมะพร้าวขายดีนะคะ ส้มตำ ข้าวแบบ ข้าวราดอะค่ะเพื่อนๆราคาร้อยร้อยกว่าบาทนะคะ บาร์บีคิวห้าฟรีหนึ่ง โอ้มีจระเข้ด้วย ไม้ละหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะของของฝาก ของที่ระลึกกำลังตั้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราขยับไปทางนี้นิดนึงเขาตั้งร้านอยู่นะคะ เสื้อผ้านะคะ กระเป๋าเพียบเลย รองเท้านะคะ นี่ กระเป๋าเดินทางก็มี เดี๋ยวไปดูเส้นสุรวงศ์มั่งดีกว่านะคะ ว่ามีของอะไรขายบ้างนะคะ เข้าทางนี้มั่ง ตรงนี้ปิด เส้นนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ถนนสุรวงศ์นะคะ ที่วันนั้นลิพาเพื่อนๆมาตอนเที่ยง บรรยากาศจะแตกต่างนะคะ ไม่เหมือนกับตอนเย็นเลย ไม่เหมือนตอนกลางคืนเลย นี่เลี้ยวมาแล้วนะคะ ทางนี้จะเป็นย่านที่มีโรงแรมนะคะ เยอะเลยเพื่อนๆ พันกว่าบาทก็มีนะคะ สำหรับท่านไหนจะมาเที่ยวกรุงเทพแล้วอยาก อยากจะพักแถวที่แบบว่าเป็นแหล่งบันเทิงนะคะ ก็สามารถมาแถวตรงนี้ได้นะคะ อืม โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ ทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งตรงที่ลิศเดินเข้ามานะคะ เนี่ยของกินเยอะนะ เป็นอีกถนนหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปออกถนนพระราม พระรามสี่อะค่ะ เพื่อนๆ ตรงโรงพยาบาลจุฬานะคะ เลี้ยวขวาไปก็ไป ไปถนนอังรีดูนังอะไรเนี่ยค่ะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวไก่ มันก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ไก่ หอมมาก เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ โรงแรมทั้งนั้นเลย ก็ถ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเอา Google Map ไปดีกว่านะคะ เดี๋ยวลิศจะปักหมุดไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ อ่า ตรง Patpong อะแหละค่ะ นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ Street View นะคะ ไถมาเรื่อยๆนะคะ ไถมาทางถนนสุรวงศ์นะคะ ก็จะเจอโรงแรมเนี่ยสองฝั่งเลย ลิศเคยเข้าไปดูนะคะ ราคาเขาก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ประมาณนี้ ถ้าไม่ใช่แบบ อ่ะ อันนี้จะแพงนิดนึงค่ะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เป็นคล้ายๆกับวัดเนี่ยนะคะ อันนี้ห้าดาว <laughs> โรงแรมเขาเรียกโรงแรมมนเทียนนะคะ ตรงเนี้ย ตอนแรกเห็นเลยนึกว่าวัด นี่ อ่ะเดี๋ยวลิศจะตัดภาพนะคะ ไปดูของกินอีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้ พวกนี้ลิศไม่ถ่ายแล้วดีกว่า ตรงนี้เราตัดไปเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังตั้งกันอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายตรงของกินนะคะ
สองขวดห้าแก้วเปล่า
กลับมาทางเดิมค่ะเพื่อนๆ มาทางขวานะคะ จะเป็นพวกน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็เนี่ย ข้าวราดนะคะ พวกข้าวผัดอะไรพวกนี้แกงเขียวหวาน บะหมี่นะคะ ราดหน้า มีหลายอย่างนะ โรตีค่ะ ท่านไหนอยากดูตลาดเช้านะคะ เดี๋ยวจะมีลิงก์ลอยๆขึ้นมานะคะ ตลาดเช้าก็ ของกินเยอะ น่ากินมาก คนละแบบ คนละแบบเลยนะคะ อันนี้เป็นพวกผัดไทยอะไรพวกนี้ ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะคะ ติดราคาค่ะ ข้าวผัดนะคะ ก็ราคานี้ ร้อย ร้อยห้าสิบ หมูปิ้งไม้ละยี่สิบบาท เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับตรงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ แพลตินัมอะค่ะ
ไม่อาจจะดึง อดีตความรักหวนคืน
หมดแล้ว เดินมาตรงนี้ก็เป็น กรุงเทพคริสเตียนแล้วนะคะ โรงพยาบาล เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้ริทเดินไปเรื่อยนะคะ ริทก็เดินเลยข้ามไปถึงวัดคงวัดแขกนะคะ ไกลไป วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆที่ เป็นกำลังใจให้กันเสมอเลยนะคะ ตลอดเส้นทางที่ริทเดิน ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ริทด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ